อ่ะช่วยล้างรถค่ะวันนี้โอ้เป็นเด็กดีวันนี้ช่วยล้างรถ ช่วยล้างรถนั่นนี่อ่ะโอ้ เอาล้างถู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  ถูถูข้างหลังด้วยเนี่ยพอแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ย ทำให้สะอาดเลยเนี่ย ล้างรถช่วยกันค่ะวันนี้ พออยู่ไหนอ่ะ อ่ะ ถูอ้อมรถเลยค่ะ ถูอ้อมรถเลยนะคะโอ้ ล้างรถเว้ย เป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้ย เดินอ้อมรถเลยมันจะไหวแล้ว พอแล้วมั้งพอแล้ว อ่าถูถูพอแล้วจัดจ้างสั่งล้างรถจ้ะ โอ้โหเอาขยันจังเลยวันนี้ล้างรถค่ะ ล้างรถช่วยพ่อค่ะวันนี้ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ล้างเองได้ค่ะ โดยน้องพลอยคาแคร์ พลอยคาแคร์เหรอ ฮะ พลอยคาแคร์ค่ะวันนี้ เออเอามันจะกัดมือไหมนั่น พอละมั้ง มันกัดมือนะ น้ำยากัดมือนะ
ไปแล้ว
ตายที่ไหนมันไม่ตายเลยแมงป่อง
มันไม่มีหัวด้วย
เห็นไหม มีหัวที่ไหนหัวมันกัดเลยเนี่ยมันกัดปวดเลยเนี่ยร้องเงี้ยงเงี้ยงเลยเนี่ย เว้ยเว้ย
มันไม่มี
เว้ยอุ้ยดูดิดูดิอุ้ยอุ้ยเห็นไหมเนี่ยไอ้ดำยังกลัวเลยไอ้ดำไม่กล้ากัดมันหรอก ไอ้ดำดิดำ
ดำ มากินแล้ว
มาดิ มากินได้ไหม ไม่กล้าเลยไอ้ดำไม่กล้าเลยเห็นไหม
มันเจ็บนะ
อืม ล้างรถนะครับวันนี้ล้างรถ พลอยคาแคร์ค่ะวันนี้ ล้างรถค่ะ ชูชูชู ชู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  โอเคค่ะล้างรถช่วยพ่อวันนี้ <laughs> ล้างรถเองเลยวันนี้ไม่ไปโรงเรียนล้างเองเนาะ ล้างรถเองเลยค่ะ หืม
ใส่ช้างมาล่าด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวดิถ้าถูกันถูกันถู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  ถูดิถูดิ ถูดิถูดิ อยู่ไหนล่ะ มันมีไหมล่ะที่โน่นไม่มี ไป ให้ปลูกทุเรียนค่ะเอามาปลูกต่อบ้านเนาะ อ่ะให้พลอยปลูกเอามากบดินให้ด้วยมานั่งลง เอาดินเอานี้กองเอาลงนี้เอากบดิน กบดินปลูกต้นทุเรียนค่ะเอากบดิน กบกบดีๆ โอเคอ่าโตไวนะพูดด้วย เออ ไวๆนะน้องทุเรียน น้องทุเรียน หืม มาฉีดไปฉีดไปฉีดป๊อกกี้ไป ป๊ากดให้นิดนึงอ่าพลอยปลูกแล้วนะ อือหือ
จะได้ตัว
ได้โตไวๆไปแล้ว อันนี้พลอยปลูกทุเรียนครับย้ายไปจากฝั่งโน้นมันเป็นต้นคู่เอามาปลูกเดียวดีกว่า เพื่อ ยังไงมันก็เสียเวลาแหละ <laughs> อ่า ปลูกนี้นะคะ อ่าเรียบร้อย รดน้ำนิดนึงค่ะ รดน้ำนิดนึงนะคะอันนี้ต่อบ้านครับ ทุเรียนบ้าน สวยไหมครับ <laughs> ย้ายมาเนาะย้ายมา ย้ายมาฝั่งนู้น อืม มันเป็นต้นคูแล้วก็อยากปลูกต้นเดียวมันพื้นที่ยังว่างอยู่ เพื่อไม่การเสียเวลา นี่เลย อือหือ อือหือ อ่า อันนี้ต่อบ้าน มันเป็นต้นคู่เนาะ แล้วก็แบ่งมันเป็นต้นเดียวเลยมันสวยแล้ว อ่าก็ดิน ดินหมัก ดินหมักมาไว้ อืมประมาณนี้สวย ต้นสวยครับ อือหือ สวยอยู่สวยอยู่ ทุเรียนบ้านนะคะปลูกทุเรียนบ้าน อืม แล้วก็หาอะไรมาคุมเนาะหน้าแล้ง แล้วปลูกหน้าแล้งไม่ปลูกหน้าฝน ครับ คุมโคนด้วยใบไผ่ เรามีใบไผ่เยอะเนาะต้นบ้านเรามีใบไผ่ อืม อึ๊บ ครับโอเค อืม นี่แหละ มาดูด้วยกันว่ามันจะรอดไหม <laughs> ย้ายมา <laughs> น้องพลอยปลูกเองนะเนี่ยอ่ะ คุมประมาณนี้ผม ปิดข้าง ครับ เรียกพอ โอเค เรียบร้อยคุมโคนเรียบร้อย กันความชื้นหน้าแล้ง ตา ตาคุมโคนทุเรียนอยู่ ปุ๋ยหมักครับผมปุ๋ยหมักขี้วัวที่เก็บมากับน้องพลอย หมักไว้เนาะตามจริงต้องเป็นขี้ไก่ครับ อ่าต้องเอาม มาหมักก่อนเนาะ ก่อนเอาไปรดต้นไม้ หมักด้วย อี เอ็ม ครับ น้ำตาลแล้วก็หัวเชื้อแล้วก็ขี้ควาย ไว้ ประมาณนี้ผม แล้วก็จะสวยครับต้นนี้ย้ายมาปลูกใหม่ อันนี้ภูเขาไฟ <laughs> ทุเรียนภูเขาไฟต้องพลอย อยู่ใกล้ร่มมันต้องคุมเนาะ ครับอันนี้อยู่กลางแดดต้องคุม พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอ้แล้ว
Wow.
เสียงไม่ดังเลยอ่ะโอ้ยพร้อมแล้ว โยกเยกโยกเยกพร้อมแล้ว ปลูกทุเรียนเสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วก็เล่นชิงช้า แวบ ไม่ไปเรียนค่ะวันศุกร์ค่ะ ถาม
ตัวขาว
ไม่ถูบ้านช่วยพ่อเลยวันนี้ช่วยไหม ฮะ โอ้ย